สวัสดีครับผมชื่อนายวิลาภ ใบทองอายุสามสิบแปดปี ผมรถล้ม ตั้งแต่รถล้มผมไม่เคยไปหาหมอเลย จนกระทั่งแปดเดือนผ่านไปผมเจ็บสะโพกข้างขวาผมก็เริ่มไปหาหมอ หาหมอที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน หมอว่าให้ลองกินยาดูก่อนเผื่ออาการจะหายฉีดยาคลายกล้ามเนื้อ อาการก็ไม่ดีขึ้นหมอแนะนำว่าให้ผ่าตัดเพราะว่ากระดูกมันยุบจนไม่สามารถรักษาได้แล้ว ชีวิตตอนนั้นผมลำบากมากเจ็บมากทำอะไรนอนไม่ได้บางทีต้องลุกขึ้นมานั่งอ่ะคือว่าความปวดอ่ะ คือถ้าผมรักษาสารพัดทั้งยาหม้อยาอะไรเงี้ยแบบโอ้กินหมดทุกอย่าง องค์พระใครว่าดีแม่ว่าดีคนดีหมอที่ว่ากระดูกแตกกระดูกอะไรรักษาเขาหายผมไปหมดเพราะผมไม่อยากผ่าตัด ผมกลัวการผ่าตัด ผมกลัวเจ็บผมกลัวขาไม่เท่ากันผมกลัวเดินไม่ได้สุดท้ายผมต้องมาผ่าตัด ผมก็เลย search ไปดูในอินเทอร์เน็ตพอดีผมเห็นว่าที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์อาจารย์ณัฐพล เขาผ่าแบบใหม่ได้ คือผ่าแบบไม่ตัดกล้ามเนื้อ หายไวฟื้นตัวเร็วแผลเล็กเดินได้ไวก่อนผ่าผมกลัวมากแต่หมอบอกว่า หายแน่นอนเดินตรงแน่นอนขาเท่ากันแน่นอน ผมได้รับการผ่าตัด เปลี่ยนข้อสะโพกด้านขวา กับอาจารย์ ณัฐพล ธรรมโชติ เมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนหกสิบสองผมนอนโรงพยาบาล สี่วัน ผมว่าวันนี้ พรุ่งนี้หมอก็ให้หัดเดินแล้ว แล้วก็เดินได้เดินได้จริงๆไม่เจ็บไม่ปวด ดีมากครับ ปัจจุบันผมผ่ามาแล้ว สี่เดือน เดินตรงขาเท่ากันเดินสวย ทำอะไรได้ปกติทุกอย่างเหมือนคนทั่วไปทุกอย่าง อาการเจ็บก็ไม่มี ผมสามารถ นั่งขัดสมาธิได้ นั่งยองได้ ผมเดินขึ้นบันไดแบบก้าวขั้นต่อขั้นได้ ผมอยากฝากนะครับคนที่เป็นเหมือนผมไม่ต้องกลัวการผ่าตัด ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บไม่เจ็บเลยแปลว่าผมผ่ามาวันแรกผมตื่นขึ้นมาอาการเจ็บที่ขาผมไม่มีเลยผมเป็นคนกลัวกลัวการผ่าตัดมากกลัวแผลกลัวอะไรทุกอย่าง แต่ผมผ่าที่นี่มา แผลเล็กมากแผลเล็กนิดเดียว มาผ่าเลยครับจะได้ไม่ทรมานเหมือน ที่ผมเป็นมาก่อน ฝากถึงอาจารย์ณัฐพล ธรรมโชตินะครับ ขอบคุณมากเลยที่ รักษาผมจนหาย จนได้กลับมามีชีวิตใหม่เดินเหมือนคนปกติทุกอย่างจากแต่ก่อน ผมเหมือนคนพิการ ไปไหนมาไหนผมต้องใช้ไม้เท้าแต่ตอนนี้ผมหายแล้ว อาจารย์รักษาผมจนหายจนผมเป็นเหมือนคนปกติผมสามารถเดินเหินสะดวกผมจะไปไหนก็ได้ผมขับรถไปไหนก็ได้มอเตอร์ไซค์ผมก็ขับได้รถยนต์ผมก็ขับได้ผมทำได้ทุกอย่าง ขอบคุณอาจารย์ณัฐพลมากๆนะครับที่ทำให้ผมได้มีชีวิตใหม่แบบนี้ขอบคุณครับ